สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยครับ และตอนนี้ที่เกม Driving School สองพันสิบเจ็ด เช่นเคยครับ เกมตรงกันต่อจาก part ที่ต่อมาซึ่งอันนี้จะเป็นการสอบผมจะเอารถคันนี้ไปนะครับ โอเครถคันสีแดง ที่ใช้ในการสอบบ่อยๆของเรา ซึ่งมันขับแบบง่ายๆเข้าใจปะ แรงม้าแรง torque มันสมส่วนมัน คือสมส่วนทุกอย่างก็เลยชอบขับคันนี้ไป โอเค ทางขวา โอเคไฟเขียวไฟแดงเอ้ยไฟเขียวเราต้องเลี้ยวซ้าย ไม่เชื่อกินเลน ไม่กินเว้ย อันนี้นู่นนู่นจะกิน โอเค รอ โอ้โหตาน่าจะไกลอยู่มั้งตานี้ การสอบมันไกลอยู่แล้วประเด็น โอเค ไปต่อได้ หนึ่งสองตาที่แล้วแม่ง สองคลิปที่แล้วมีแต่เรื่องน่าปวดหัว ยกเว้นแค่หนึ่งกับสองกับอนุตาหนึ่งกับสองยังไม่เจออะไร แต่สามกับสี่คือแบบ เพียบเลย เรื่องแปลกๆในเกมนี้นะครับ โอเค ไฟแดง ต่อไปก็เลี้ยวซ้ายสินะ โอเคไปต่อได้ อืม พักมันอะไรเกิน โอเค ปกติตรงต่อไป เฮ้ยไม่เลย ได้อยู่ ผมมันอยู่ตรงนู้น อ๋อเลยเฉย อืมนึกว่าจะไม่เลย เลยซะเอง โอเคผ่าน ไอเมงยังแดงอยู่เลยเวน ไอ้ดันต้องเผื่อระยะไฟแดงเยอะมากจริงๆเพราะเราไม่รู้ว่ามัน จะกินกันตอนไหน โอเค ผมดูซ้าย ไฟแดง ไฟแดงตลอดเลยเว้ยเฮ้ยไฟเขียวได้อยู่ ซิ่งนำมาตอนนี้ โอเคโอเคโอเค ต้องเอาไฟแดงออกไฟแดงตรงนู้น อืมเลยสกายเลย อ่ะจอดตรงนี้ จอดใกล้ๆมันเพราะบทอันจะรู้ดีว่า ควรหยุดอยู่ตรงไหน โอเคไปต่อได้ เลี้ยวซ้าย นี่ชี่ เก็บกินเลนอีกแล้ว จะโดนข้อหากินเลนตลอดเลยนะจริง ตรงต่อไปสองบล็อกใช่นะ เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง โอเค รอต่อไปตานี้ มันนี่คุณเห็นน่าตื่นเต้นจริง มีแค่สามกับสี่อย่างที่ตื่นเต้นนิดนึง เจอของแปลก โอเค เบรกเอียดถ้าอยู่ บนท่อเราแล้วกัน โอเค เราไปกระโดดซ้าย ลงเกินห้าสิบ โอเคเลยสองครั้งนะครับ ถ้าไม่เจอผมก็ตัดข้ามจริง โอเค อยากกินเลนเด็ดขาดนะลูก โอเคไม่กินครับ โอ้โหซอยแม่งแคบชิบหาย โอเคสามสิบ และมันคือเหี้ยอะไรวะนะ โอเคต่อได้ ยังไง เรื่องแปลกชิบหายเลย กินเลนแล้วจ้า เชี่ยแล้วไงกินเลน พระจันทร์สวยดีเหมือนกันนะ มันจะมากินเลนอย่างนี้ไม่ได้ โอเคจอดรอ จอดรอไฟแดง <laughs> เฉยเลย โอเคผมขับบอลแล้วกัน เฉยเซลชิบหาย ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคเบรก อีกสองไฟแดง เสร็จแล้วมั้ง โอเคฝั่งนู้นไฟแดง ไฟแดงทั้งสามเส้นทีนี้ อ๋อ จุดเริ่มต้นอยู่ใกล้ๆนี่เอง โอเค เลี้ยวขวาสินะ เลี้ยวขวาตรงนี้เลี้ยวขวาตรงนี้ หรือเปล่าวะอ๋อตรงนู้น เช็คเลี้ยวขวาผิด แม่งกูนึกจะเข้าตรงนี้ อืม solid โอเคผมตัดข้ามดีกว่านะครับมันจะไม่ต้องเสียเวลามาก โอเคนะครับชมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้า ของลานจอดรถนะครับซึ่ง จุดไฟแดงโอเคไฟมัน บักนะครับโอเค นี่จะบักอีกแล้ว โอเค เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย อินรีเวอร์สนอนตานี้ไม่ต้องห่วงหรอก โอเคเปิดไฟไว้ก่อน ติ๊กไว้เปิดเลยแล้วกัน โอเคถอยหลังมา โอเคเรียบร้อยง่ายๆต่อตานี้ โอเค ตานี้ มาก็นะ มีพลาดนิดนึง ในสามสิบวิคือเวลาของด่านนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบไป อย่าง มันคือเร็วเท่าไหร่นะจริงๆเพราะว่ามันคงต้องไปเล่นใหม่อีกครั้งนึงนะโอเค แล้วพบกันเป็นสำหรับเกม Driving School สองพันสิบเจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ